ก็จะทำการจบนะคะ จบการทำงานนะคะ จากตัวอย่างของโจทย์2โจทย์ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าสู่การเขียนโปรแกรมนะคะ ก่อนอื่นนะคะ นักเรียนก็เลือกไปส่วนของโปรแกรมนะคะ เปิดโปรแกรมขึ้นมานะคะ เมื่อนักเรียนเปิดโปรแกรมขึ้นมานะคะ คราวนี้นักเรียนก็ทำในส่วนของการเขียนโปรแกรมในส่วนของไฟล์ส่วนหัวโปรแกรมนะคะ อันดับแรกนะคะ นักเรียนก็คือประกาศ header file นะคะ อันนี้นะคะก็คือโครงสร้างหลักนะคะ ในการเขียนโปรแกรมภาษา C นะคะ สังเกตนะคะตัวแรก stdio.h ตัวนี้นะคะ คือเป็นการใช้ฟังก์ชันนะคะ printf ฟังก์ชัน scanf นะคะ ก็คือใช้คำสั่ง รับข้อมูลนะคะ ถัดมานะคะ conio ก็คือในเรื่องของการแสดงผลนะคะ หรือใช้ฟังก์ชัน clear screen นะคะ โจทย์แรกที่ครูจะใช้ในวันนี้นะคะ ที่นำมาเขียนโปรแกรมนะคะ จะเป็นโปรแกรมรับค่าจากแป้นพิมพ์นะคะ เมื่อรับเข้ามาเสร็จแล้วจะทำการเปรียบเทียบค่าแล้วก็แสดงค่านะคะ โดยใช้ฟังก์ชัน if else if นะคะ ก็คือว่าเงื่อนไขนะคะจะเป็น 3 ทางเลือกนะคะ เป็นเงื่อนไขที่ 1 ถ้าคะแนนที่นักเรียนป้อนเข้ามาเนี่ยมากกว่า 100 ก็จะบอกว่าคะแนนเนี่ยมากกว่า 100 นะคะ แต่ถ้าไม่ใช่ก็คือคะแนนอยู่ระหว่าง 50 ถึง 100 นะคะ แต่ไม่ใช่ก็คือจะเป็นกรณีของคะแนนน้อยกว่า 50 นะคะ อันดับแรกทำการประกาศตัวแปรนะคะ ประกาศตัวแปรที่ชื่อว่า score นะคะ ให้อยู่ในรูปแบบของ character นะคะ หรืออักขระนะคะ Printf นะคะก็คือว่าเป็นการแจ้งข้อความให้กับผู้ใช้นะคะรับทราบว่า ให้ป้อนค่าของคะแนนเข้ามานะคะเมื่อผู้ใช้ป้อนค่าของคะแนนเข้ามาเสร็จแล้วนะคะ เราจะใช้ฟังก์ชัน scanf นะคะในการรับค่าของผู้ใช้นั้นมาเก็บไว้ในตัวแปรของ score นะคะก็คือตรงนี้นะคะ ก็คือจะมีอักษร and นะคะนำหน้าก็คือรับมาเก็บไว้ใน score นะคะ จากนั้นเราจะใช้ฟังก์ชัน if นะคะ If condition นะคะ condition ก็คือเงื่อนไขนะคะหรือทางเลือกเงื่อนไขในที่นี้บอกว่า คะแนนที่รับเข้ามานั้นต้องมากกว่า100ถ้าเป็นจริงนะคะ เราจะแสดงข้อความว่านะคะ โดยใช้ฟังก์ชัน printf นะคะ ถ้าคะแนนนะคะเงื่อนไขก็คือคะแนนนั้นมากกว่า100จริงนะคะจะโชว์ข้อความว่า your score is over 100 นะคะก็คือคะแนนมากกว่า100นะคะ สังเกตว่าครูจะใช้ backslash n นะคะก็คือเป็น ในส่วนของการขึ้นบรรทัดใหม่นะคะแต่ถ้าเกิดว่าเงื่อนไขหลัง if นั้นเป็นเท็จนะคะ ถ้ากรอกไปนั้นน้อยกว่านะคะเป็นเท็จแล้วก็จะมาทำในส่วนของหลัง else if นะคะ นี่นะคะฟังก์ชันตรงส่วน else if นะคะ score มากกว่าเท่ากับ50นะคะตรงนี้ ถ้าเงื่อนไขนะคะ ต้องมากกว่าหรือเท่ากับ50ก็คือ50แต่น้อยกว่า100ก็คือ50ถึง99นะคะ ข้อความก็จะโชว์ว่า your score is in 50นะคะถึง100ก็คือ50คะแนนอยู่ในระหว่างค่าของ50ถึง100นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าคะแนนที่กรอกเข้าไปนะคะ น้อยกว่า50นะคะ เราจะทำอยู่ในหลังคำสั่งของ else นะคะ ถ้าเกิดว่าเงื่อนไข if นะคะ ขอทวนตั้งแต่ต้นนะคะตรงนี้ ถ้าเงื่อนไข if นะคะ condition เขาบอกว่าสกอร์มากกว่า 100 ถ้าครูป้อนไปเนี่ยเป็น 100 นะคะ มากกว่าใช่หรือไม่คะ ไม่ใช่ถูกไหมคะ ต้องเป็นเท่าไหร่คะ 101 ถ้ากรอกเป็นป้อนไป 101 เนี่ย จะโชว์ข้อความว่า your score is over 100 นะคะ ก็คือคะแนนนั้นมากกว่า 100 นะคะ แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าครูกรอกไปนะคะ เป็น 45 ป้อนคะแนนเข้าไป 45 คะแนน 45 มากกว่า 100 จริงไหมคะ เป็นเท็จนะคะ ถ้าเป็นเท็จจะข้ามนะคะ ประโยคคำสั่ง if จะไปเช็คในส่วนของหลัง else if นะคะ 45 นั้นมากกว่าหรือเท่ากับ 50 จริงไหมคะ ไม่จริงเป็นเท็จก็จะข้ามในประโยคคำสั่งของ else if นะคะ ไปทำในส่วนของฟังก์ชัน else นะคะ ก็คือคะแนนนะคะก็จะโชว์เลยนะคะว่า your score is less than 50 นะคะ ก็คือคะแนนของคุณนั้นน้อยกว่า 50 นะคะเมื่อเราทำการเขียนโปรแกรมเสร็จสิ้นนะคะ สังเกตว่าตอนนี้ชื่อโปรแกรมของเราก็คือ no name 00 นะคะ เดี๋ยวครูจะทำการเซฟนะคะ เซฟชื่อ นักเรียนสามารถกด alternate F ได้นะคะ หรือสามารถกด F2 ก็ได้นะคะ ให้ตั้งชื่อโปรแกรมนะคะว่า cs นะคะ 101 นะคะ 101 กดโอเคก็ได้หรือกด Enter ก็ได้นะคะ สังเกตว่าชื่อของโปรแกรมก็จะเปลี่ยนตามที่เราเซฟนะคะ กลายเป็น cs 101 นะคะ จากนั้นเราจะทำการ compile นะคะ โดยการกด alternate F9 นะคะ ในการกด alternate F9 นะคะ สังเกตว่าเมื่อเรากด alternate F9 นะคะ ตรงนี้จะขึ้นว่า success please any key นะคะ แสดงว่าการทำงานตรงนี้นะคะ ผ่านนะคะ compile ผ่านไม่มีปัญหานะคะ เมื่อ compile ผ่านนะคะ คราวนี้ทำการรันโปรแกรม โดยการกด Ctrl F9 นะคะ สังเกตว่าบรรทัดแรกนะคะ ก็คือว่าที่โชว์ขึ้นมาก็คือ enter score นะคะ ให้คุณกรอกคะแนน สมมุติครูกรอกเป็น 101 นะคะ 101 ข้อความที่ปรากฏก็คือว่า your score is over 100 ก็คือว่าคะแนนนั้นมีค่ามากกว่า 100 เป็นจริงนะคะ เดี๋ยวครูจะลองกรอกนะคะเป็น 77 นะคะ ต้องกลับสู่โปรแกรมก่อนนะคะ เพราะครูไม่ได้ทำการวนค่าในการรับซ้ำนะคะ Enter score นะคะ ป้อนเป็น 77 นะคะ เมื่อ enter สังเกตว่า ข้อความที่โชว์ขึ้นมาจะบอกว่า your score is in 50 นะคะ ถึง 100 ก็คือคะแนนของคุณเนี่ย 77 อยู่ในระหว่างค่าของ 50 ถึง 100 นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าครูกรอกนะคะ หรือป้อนเข้าไปเป็นคะแนนของสกอร์เป็น70เป็น 45 นะคะ ถ้าเป็น 45 นะคะ สังเกตว่า 45 นั้น น้อยกว่า 100 เป็นจริงถูกไหมคะ แล้วก็มาหลัง else if ก็คือว่า น้อยกว่า 50 ก็เป็นจริง ก็คือมาทำตัวสุดท้ายหลัง else นะคะ ก็จะโชว์ข้อความว่า your score is less than 50 นะคะ ก็คือคะแนนเนี่ยมีค่าน้อยกว่า 50 นะคะ ตอนนี้นะคะ โจทย์ของฟังก์ชัน if else if ตัวแรกก็เสร็จสิ้นไปแล้วนะคะ เดี๋ยวครูจะนำโจทย์ของฟังก์ชัน switch นะคะ ตัวที่ 2 นะคะ ให้นักเรียนลองทำกันดูนะคะ อันดับแรกนักเรียนเปิดนะคะ เปิดหน้าที่จะเขียนโปรแกรมขึ้นมาใหม่ก่อนนะคะ จากนั้นนักเรียนทำการเขียนไฟล์ส่วนหัวโปรแกรมได้